ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับรัสเซียและยูเครนที่ตอนนี้ทั่วโลกจับตาอย่างแน่นอนนะคะที่เราประเมินกันตั้งแต่ก่อนหน้านี้ว่า ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าจะไม่ไปไกลถึงขั้นสงครามโลก
ครับ
จะอยู่เพียงแค่ระหว่างรัสเซียกับยูเครนแน่นอนสิ่งที่เราเห็นนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงค่ำที่เรารายงานกันนะคะเป็นปฏิบัติการวันที่ 8 ที่รัสเซียพยายามที่จะบุกยึดกรุงเคียฟให้ได้
ครับ
ซึ่งถือว่าช้ากว่าที่คาดการเอาไว้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วยูเครนเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่ ถือว่าใจสู้นะคะแล้วอีกส่วนหนึ่งนะคะรัสเซียเองเนี่ยทีท่าจะเป็นอย่างไรหลายคนมองไปถึงผู้นำโดยเฉพาะวลาดิเมียร์ปูตินซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเองก็ยืนยันเดินหน้าในเรื่องของกองทัพรัสเซียนะคะว่าจะปฏิบัติการโจมตีต่อไป พร้อมทั้งเตือนด้วยนะคะเตือนไปถึงว่าถ้าหากมันใหญ่กว่านั้น
ครับ
ถ้าเกิดเป็นสงครามโลกครั้งที่3จะเป็นสงครามที่เป็นอาวุธนิวเคลียร์ค่ะ ผ่านมานานกว่า1สัปดาห์แล้วค่ะนับตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครนด้วยการโจมตีหลายเมืองสำคัญของยูเครนตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขณะนี้กองทัพรัสเซียยังคงดำเนินการอย่างหนักหน่วงและต่อเนื่องนะคะ แต่สามารถที่จะยึดครองเมืองสำคัญได้เพียงเมืองเดียวเท่านั้นก็คือเมืองท่าเคอร์ซันทางภาคใต้ของประเทศค่ะซึ่งเป็นเมืองใหญ่เมืองแรกที่ทหารรัสเซียยึดเอาไว้ได้ซึ่งหากรัสเซียยึดเมืองอื่นๆทางภาคใต้ได้เพิ่มขึ้นเนี่ยกองทัพยูเครนอาจจะถูกตัดขาดทางทะเลได้นะคะซึ่งขณะนี้กรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมป้องกันของรัฐบาลยูเครนได้อยู่ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานค่ะว่าเมืองมาริอูโพลเมืองท่ายุทธศาสตร์ทางภาคใต้ใกล้กับพรมแดนของยูเครนติดกับรัสเซีย มีพลเรือนจำนวนมากเลยที่ตกค้างอยู่ในพื้นที่นะคะจากการยิงปืนใหญ่ถล่มอย่างหนัก สิ่งที่ประชาชนในพื้นที่เขาเผชิญกันอยู่ก็คือ ไม่มีแสงไฟ ไม่มีเครื่องทำความร้อนไม่มีน้ำใช้มา2วันแล้วแล้วแทบจะไม่เหลืออาหารด้วย ขณะเดียวกันสำนักงานสถานการณ์ฉุกเฉินของยูเครนเองก็ได้แถลงผ่านออนไลน์นะคะว่ากองทัพรัสเซียโจมตีทางอากาศถล่มเมืองเชอร์นิฮิฟเมื่อวานนี้ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
Це 18-та школа,
ก็ ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย
місто Чернігів.
33 รายค่ะ สำนักงานสถานการณ์ฉุกเฉินของยูเครนยังรายงานต่อด้วยค่ะว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องระงับการปฏิบัติการค้นหา
Удар авіації
ชั่วคราว
по мирним мешканцям.
เนื่องจากมีการยิงปืนใหญ่เข้ามาในพื้นที่อย่างหนักหน่วง ขณะที่ผู้ว่าการของภูมิภาคแห่งนี้กล่าวว่ามีโรงเรียน2แห่งพร้อมทั้งโรงเรียนเอกชนหลายแห่งที่ถูกโจมตีไปด้วยนะคะ ทางด้านของนายเซอร์เกย์ ราฟรอฟรัฐมนตรีต่าง ประเทศของรัสเซียเองก็แถลงว่า
Решения будут найдены, я не сомневаюсь.
ผู้นำต่าง ประเทศบางคนเตรียม
Условия, которые являются минимальными для нас, хорошо известны.
ทำสงครามกับรัสเซีย
Они обсуждаются
ดังนั้น
в том числе и на переговорах с Украиной.
รัสเซียจะเดินหน้าปฏิบัติการทางทหารในยูเครนต่อไปจนถึงที่สุด ราฟรอฟนั้นบอกด้วยนะคะว่าถึงแม้รัสเซียไม่คิดจะทำสงครามนิวเคลียร์ แต่ก็ส่งสัญญาณเตือนออกมาค่ะว่าสงครามโลกครั้งที่3ถ้าเกิดขึ้นจะเป็นสงครามนิวเคลียร์ ราฟรอฟเปิดเผยกับสถานีโทรทัศน์รัสเซียนะคะว่าปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียต่อยูเครนนั้นมีจุดประสงค์เพื่อรับประกันว่ายูเครนจะไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ พร้อมระบุว่าจะแก้ไขวิกฤตในยูเครน จะมีทางออกและการเจรจารอบใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นระหว่างเจ้าที่ยูเครนและรัสเซีย แต่การเจรจาของรัสเซียกับชาติตะวันตกนั้นต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกัน ซึ่งรัสเซียไม่สามารถปล่อยให้ใครมาทำลายผลประโยชน์ของประเทศได้และจะไม่ยอมให้ยูเครนรักษาโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นภัยคุกคามต่อรัสเซีย ส่วนทำเนียบเครมลินได้ออกแถลงการระบุค่ะว่ากองกำลังของรัสเซียจะเดินหน้าบุกจนกว่าจะประสบความสำเร็จตามเป้า นั่นก็หมายถึงว่าบุก จนทำให้ยูเครนนั้นเป็นประเทศปลอดทหารและมีสถานภาพเป็นกลางไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม ขณะเดียวกันเจ้าที่รัฐบาลฝรั่งเศสรายหนึ่งได้เปิดเผยค่ะว่าประธานาธิบดีมาครง ได้กล่าวกับปูตินนะคะว่าสงครามที่รัสเซียก่อขึ้นมานั้นเป็นความผิดใหญ่หลวงและผู้นำรัสเซียกำลังโกหกตัวเองอยู่
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ